ช่องว่างนอกอาณาเขตปีศาจศักดิ์สิทธิ์ บอส ด้านหน้าดูเหมือนเป็นเมืองปีศาจศักดิ์สิทธิ์ วินิจฉัยจากแผนที่ดวงดาว มันควรจะเป็นสิ่งนี้ จานหวูชวง ข้าไม่ได้คาดหวังที่จะไล่ล่าผู้คน แต่ข้าไล่ล่ามาที่นี่จริงๆ ทำไมมันรู้สึกเหมือนไม่ถูกต้อง มันดูกลมกว่านิดหน่อย เป็นวงกลมใหญ่ จริงๆ ให้คนของทีมสิบไปตรวจสอบสถานการณ์ก่อน และจับคนมาถามจะดีกว่า เบื้องบนจ่ายราคามหาศาลเพื่อส่งเรามาที่นี่ และเราต้องจับหลัวเถาเทียนและหลงฉิวไปฉิงให้ได้
ไม่ใช่ว่าข้าควรฝึกฝนอยู่หรอ ดูเหมือนว่าข้าถูกใครบางคนทำให้หมดสติไป
เจ้าตื่นแล้วหรอ
อืม หัวขโมยมาบ้านเมื่อวานหรอ
เปล่าเลย มีการต่อสู้กันเมื่อวาน ดังนั้นมันเลยยุ่งนิดหน่อย
แม้ว่าเวลาในการพบปะจะสั้นก็ตาม แต่ตัดสินจากสถานการณ์เมื่อคืน ความสัมพันธ์ของเจ้าดีมาก และเจ้าไม่ควรสู้
ยิ่งความสัมพันธ์ลึกซึ้ง การต่อสู้ก็จะยิ่งยากขึ้น เจ้าน่าจะไม่เข้าใจ
ทำไม
เจ้าจะเข้าใจมันอย่างเป็นธรรมชาติ ข้าไม่จำเป็นต้องอธิบายมัน ตรรกะของเรื่องนี้อยู่ที่ไหน ทำไมใครๆก็เข้าใจ
นี่จากผ้าพันแผล ข้าไม่คาดว่าเจ้าเถียงกันอย่างดุเดือด
ใช่ สถานการณ์การต่อสู้น่าเศร้ามาก ถือได้ว่าเป็นความรุนแรงในครอบครัว เรื่องแบบนี้ไม่ดีที่จะสอนเด็ก เอามันออกไป
ดูเหมือนการเป็นสามีของจักรพรรดินีไม่ง่ายนัก
มันไม่ง่ายจริงๆ หนึ่งต่อสอง เจ้าไม่สามารถชนะ นั่นคือจักรพรรดินีทั้งสอง พลังการต่อสู้ของพวกนางจะอ่อนแอได้ยังไง ปวดหลัง น่าเสียดาย ไม่มีวูฟเบอร์รี่ในโลกนี้ อย่างไรก็ตาม โชคดีที่มีหมูฉิงหยาน ดังนั้นมาขอให้จงหยางหมิงทำผัดไตเถอะ มันสมบูรณ์แบบ แล้วเจ้าล่ะ แค่อยู่ในวังของข้า ฝึกฝน พักผ่อนตามที่เจ้าต้องการ อย่าวิ่งไปรอบ
เกิดอะไรขึ้น
ๆ ข้ามีธุระต้องทำนิดหน่อย อยู่นี่และอย่าไปไหน มันโรคสมองที่จะวิ่งไปรอบๆ
มันโรคสมองเหรอ
เมื่อเจ้าคิดเกี่ยวกับมันอย่างรอบคอบ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
วัวนมหลัว ต่อกันไหมคืนนี้ จีซาลาเปา ข้าอยากมาก่อนในครั้งนี้
ใครกำลังพูดถึงข้า นอกจากผัดไตแล้ว ไตแกะย่างก็มี และ
องค์ชาย ให้ข้าทำอาหารเลี้ยงต้อนรับท่าน ทำขึ้นมาสิบจานให้ท่าน
แน่ใจเหรอว่ามันได้ผล
ประสบการณ์ของข้า
โอ้ ในเรื่องนี้ ไม่มีใครมีอำนาจไปกว่าจงหยางหมิง อย่างไรก็ตาม หลังจากฝึกฝนวิชายุทธกับข้า สถานการณ์น่าจะดีขึ้นมาก
ขอบคุณที่สอนองค์ชาย มันง่ายกว่ามากเมื่อเร็วๆนี้ เอาละ เตรียมพร้อม ข้าจะพาท่านไปภูเขาชิงหยาน องค์ชาย มีใครบางคน
อาณาจักรปีศาจศักดิ์สิทธิ์รวมเป็นหนึ่งกับอาณาจักรปีศาจหยวนซือ เจ้าคนหนึ่งเป็นอัครมหาเสนาบดี และอีกคนเป็นองค์ชาย ดังนั้นเจ้าน่าจะรู้ข้อมูลมากมาย เจ้าสองคน หากเจ้าไม่อยากเจอดี เชิญมากับข้า อะไรวะ คนแปลกหน้าพวกนี้ และของประหลาดนั่นมาจากไหน ไม่เคยเห็นมัน อย่าขัดขืน ไม่งั้นสิ่งที่เจ้าต้องเผชิญไม่มีอะไรนอกจากความสิ้นหวัง
หน่อย ก็ยังไม่แน่สักหน่อยว่าใครกันแน่ที่เข้าตาจน ลมปราณดาบจักรพรรดิ ไป
การโจมตีที่น่าสงสาร ดูเหมือนเจ้าไม่ฟังคำชี้แนะของข้าจริงๆ เผ่าพันธุ์มนุษย์ต่ำต้อย หักขาของพวกเขา พาเขาไปหาองค์ชายหมาน กลับไปแล้วรายงาน
กัปตัน ดูเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ
เจ้าหมายความว่ายังไง กลัวอะไรแค่มนุษย์ เชี่ยเอ้ย น่ากลัว
เผ่าพันธุ์มนุษย์ต่ำต้อยงั้นหรอ ช่างเป็นถ้อยแถลงที่น่าสนใจ ถ้าอย่างนั้นแสดงฝีมือของเจ้าให้ข้าดูแล้วมาดูว่าจะทำให้ข้าสิ้นหวังได้ยังไง ว่ายังไง เจ้าแมลงตัวน้อย
อย่าตื่นตระหนกไป กลิ่นอายของเขาอยู่ในขอบเขตนักบุญขั้นที่สิบเท่านั้น มันเป็นแค่ร่างกายไว้ขู่ให้กลัวนิดหน่อย ตาขาวก่อนการต่อสู้ ไม่ใช่สไตล์ของเผ่าโลหิตของเรา ขั้นที่สิบสาม เขตแดนฝ่ามือ ทำศึก
น้อย โดดขึ้นและลง ไม่ได้ทำให้ข้ารู้สึกสิ้นหวัง ถ้าอย่างนั้นขอให้มีช่วงเวลาที่ดี
ให้ตายสิ นั่นไม่ใช่มนุษย์เลย
อาณาจักรต้าหยานเพิ่งมั่นคง และอาณาจักรปีศาจหยวนซือรวมเป็นปึกแผ่นโดยจักรพรรดินี มันยิ่งกว่าบ่อนทำลาย ใครหน้าไหนก็ไม่รู้กล้ามาก่อเรื่อง
เผ่ามนุษย์ เป็นไปไม่ได้ มนุษย์แท้ๆ เป็นไปได้ยังไง
เก็บเท้าของเจ้า หมัดวิญญาณยักษ์
เจ้าถูกหลอก อัครมหาเสนาบดี อย่าทำอะไรบุ่มบาม ไม่งั้น คมมีดของข้าจะไม่นิ่ง และเจ้าจะไม่สามารถกลับไปอธิบายมันให้จักรพรรดินีของเจ้าฟัง เจ้ามองข้าทำไม สู้ต่อไป หากข้าต้องทำทุกอย่าง แล้วเจ้าฝึกฝนวิชายุทธไปทำไม ใจใหญ่หรือใจกว้างนักหรอ อยากกินเหรอ ชายคนนี้รู้ไหมว่าเขาอยู่ในสถานการณ์อะไร
ข้าเข้าใจแล้ว
หยุด เจ้าไม่สนใจจริงๆหรอว่าชายคนนี้จะเป็นหรือตาย เจ้าบังคับข้าเองนะ ทั้งหมดเป็นเพราะเจ้า เป็นไปได้ยังไง เจ้าเป็นคนประหลาด เจ้าไม่มีอะไรทำเลยทำร้ายตัวเอง มันหมายความว่ายังไง
ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน
ผู้ชายคนนี้ผิดปกติ
ใบมีดที่มือของบอสไม่ได้ผลกับขยะนั่นจริงๆ เจ้ายังวอกแวกในการต่อสู้
เจ้าทนต่อการถูกทุบตีจริงๆ ความสามารถฟื้นตัวน่ากลัวมาก เจ้าก็เป็นผู้ฝึกฝนร่างกายเหรอ?
ทำไมเจ้าทำหูทวนลมในตอนที่ข้าถามเจ้า ทำไมเจ้าถึงเป็นผู้บ่มเพาะร่างกาย และสามารถทะลวงขอบเขตทะลุขั้นที่สิบไปได้ มีบางอย่างผิดปกติกับชายคนนี้ ต่อให้ร่างกายเขาแข็งแกร่ง แต่ทำไมเขารวดเร็วยิ่งนัก พลังของเขาอยู่เหนือขั้นที่สิบหกหรอ คริสตัลแผดเผาโลหิต
หัวหน้า
ไม่มีทางที่จะกลับไปอย่างมีชีวิต แผนตอนนี้คือตายไปพร้อมกับพวกเขา ข้ายอมรับ เจ้าน่ะแข็งแกร่งมาก แต่ มันเปล่าประโยชน์ เจ้าหยุดมันไม่ได้ สิ่งนี้ โอ้ เจ้าคิดว่าสิ่งนี้อันตรายหรอ เชี่ยเอ้ย สิ่งนี้จะระเบิดถึงตายทันทีหากคนที่อยู่ในขั้นที่สิบแปดสัมผัสกับมัน ทำไมเขากลืนมันลงไป เจ๋ง ทันทีที่กินมันเข้าไป มันเหมือนกับเหล้าแรงกำลังไหลลงคอของข้า ความรู้สึกเผาไหม้ระเบิดออกมาเหมือนกับเปลวไฟ ไม่เพียงแต่มันไม่ทำให้รู้สึกเจ็บ แต่มันประคบร้อนและนวดอวัยวะภายในของข้า ของนี่ดี มันเป็นของว่างคุณภาพสูงอย่างแน่นอน เจ้ามีสิ่งนี้อีกไหม ให้ข้าสักร้อยอัน นี่คืออาวุธสุดท้ายของตระกูลของเรา เมื่อมันระเบิด กลิ่นอายของสวรรค์และปฐพีระเบิด สิ่งมีชีวิตภายในรัศมีร้อยลี้จะถูกฆ่า มันกลายเป็นของว่างในปากของเขาได้ยังไง
องค์ชาย ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
ไม่เลย
คนกลุ่มนี้ยากที่จะรับมือ และพวกเขาพิเศษมาก ที่แท้ก็เป็นผู้บ่มเพาะร่างกาย
ดูเหมือนว่าเราถึงวาระแล้ว จงหยางหมิง จากตอนนี้ถึงตอนนี้ ข้าได้ค้นพบบางสิ่งที่ร้ายแรงมาก
องค์ชาย เกิดอะไรขึ้น
เป็นไปได้ไหมว่าเรือรบมิติของเราที่จอดอยู่ด้านนอกถูกค้นพบโดยชายคนนี้ หากเป็นแบบนั้น บอสและคนอื่นๆอาจตกอยู่ในอันตราย ก่อนอื่นเลย ท่าทางของเจ้าที่แสดงออกมาไม่หล่อเอาซะเลย นั่งยองๆบ้าอะไรอยู่ตรงนั้น ควรนั่งด้วยมือข้างเดียวบนตัก อีกมือประคองหัวขึ้น หมัดวิญญาณยักษ์ใช้ไม่ได้เช่นกัน มันไม่เจ๋งพอ ข้าคิดถึงชื่อ ทรราชป่าเถื่อนไร้พระเจ้า เจ้าเป็นเผ่าอะไร เอ๊ะ ข้ากำลังพูด ทำไมเจ้าไม่ฟังอย่างตั้งใจ เจ้ากำลังวางแผนสมรู้ร่วมคิดอยู่หรือเปล่า เผ่าเส้นโลหิต หมัดนี่เรียกว่าหมัดทรราชผ่าสวรรค์ไร้พระเจ้าเพื่อลงทัณฑ์เส้นโลหิต ว่ายังไง
เป็นชื่อที่ดีจริงๆ
แล้วก็บางกระบวนท่าของเจ้าไม่ถูกต้องเมื่อกี้ ประสบการณ์การต่อสู้ของเจ้ายังไม่ดีพอ ตัวอย่างเช่น เสียพลังมากเกินไป ท่าทางของการยิงไม่เนียนพอ
สมแล้วที่เป็นองค์ชายเสี่ยวที่อุดมไปด้วยพลังต่อสู้ เขาให้ประโยชน์กับผู้คนมากมายจริงๆ เขาผ่านอะไรมากันแน่ถึงเป็นแบบนี้
เอาล่ะ นั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้ เจ้าควรแยกแยะให้ดี
องค์ชาย ข้าจะใส่ใจคราวหน้า
ทำไมต้องคราวหน้า เดี๋ยวนี้เลย มันยังเช้าอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส เอาล่ะ มาทำมันใหม่อีกครั้ง มันเริ่มจากช่วงเวลาที่เจ้าเจอเขากำลังสูบเลือดในตัว แปลสภาพเป็นพลังพร้อมใช้ และเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้น ต่อมา เจ้าต้องแสดงความตื่นตระหนก กลัวการได้เห็นเขาครั้งแรก อย่างโง่มาก นี่คือโอกาสสำหรับเจ้าที่จะปรับปรุงตัวเอง
อะไร อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น
เจ้ามีการแสดงออกแบบไหน ข้าให้โอกาสเจ้า แต่เจ้าไม่รักษาโอกาสนี้ไว้ มันสิ้นหวังจริงๆ
ยักษ์เมื่อกี้ทุบตีเราเป็นเวลานานกว่าที่เราจะบาดเจ็บสาหัส ชายคนนี้ตบเราด้วยกลิ่นอายที่ผันผวน และบดขยี้เราโดยตรง มันน่ากลัวเกินไป ดังนั้นมาร่วมมือกันเถอะ
ครั้งแรก คัด คัด ตระกูลลายโลหิต จริงจังกับการแสดงออกของเจ้าหน่อย ขวัญเสียเข้าใจไหม ขวัญเสีย ทำมันทั้งหมดอีกครั้ง ครั้งที่สี่ คัด ตวงหยางหมิง ระวังหลัง อย่าไล่ตามชายตรงหน้าเจ้า ระวังหลังด้วย เริ่มใหม่ ครั้งที่หก คัด ครั้งที่เจ็ด ข้ารับไม่ไหวอีกต่อไปแล้วหนีจากปัญหาไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่การเผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญคือวิธีไถ่ถอนตัวเองทิ้งข้าไว้ตามลำพัง ปล่อยให้ตาย ได้โปรด อย่าชุบชีวิตข้า อย่ายอมแพ้ ข้าเชื่อว่าเจ้าทำได้ เขาน่ากลัวมาก ข้าแค่อยากตายอย่างมีศักดิ์ศรี ทำไมเจ้าไม่ปล่อยให้ข้าตาย ผลกรรม มันคือผลกรรมที่ข้าทำผิด ข้าไม่ควรก้าวขึ้นเรือรบที่รุกรานอาณาเขตอื่น ข้าไม่ควรอยู่ในฝูงบินที่สิบ อย่าเล่นกับความตาย มาอีกรอบ จำไว้ นี่ไม่ใช่การซ้อม จงหยางหมิง เริ่มได้ ข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้วจริงๆ ข้าไม่ควรรุกราน ข้าไม่ควรสนุกสนานกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ ข้าสมควรตาย ข้าสมควรตาย วิญญาณถูกห่อหุ้มด้วยความตาย ทำไมเจ้าถึงไม่สามารถทนต่อการทดสอบเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ได้
อย่างน้อยเราสามารถแน่ใจว่าเผ่าลายโลหิตคือผู้บ่มเพาะร่างกาย แต่แตกต่างจากขอบเขตการบ่มเพาะร่างกาย พวกเขาสามารถฝ่าฟันอุปสรรคทะลุขั้นที่สิบหรือมากกว่า นอกจากนี้ อะไรคือต้นกำเนิดของเผ่าลายโลหิต และอะไรคือจุดประสงค์ที่จู่ๆพวกเขาก็มาอาณาจักรปีศาจศักดิ์สิทธิ์ ระบบการฝึกของพวกเขาอ่อนหัดกว่าการฝึกวิชายุทธที่ท่านสอนมาก แต่มันมีเอกลักษณ์มาก
แบบนี้ตราบเท่าที่
องค์ชาย ท่านเล่นสนุกมากเกินไป ไม่เหลือสักคนเดียว
ผิดแล้ว ไม่ใช่ว่าข้าทำเกินไป พวกเขาได้รับมัน และพวกเขาไม่สามารถรับมือกับมันได้ พวกเขากลัวว่าพวกเขามีการสมรู้ร่วมคิดบางอย่างต่อข้า และเขากลัวว่าข้าจะค้นพบเกี่ยวกับมัน นั่นคือเหตุผลที่ข้าไม่สามารถแม้แต่มีสมาธิเมื่อกี้ และพวกเขาเสียโอกาสสุดท้ายที่จะมีชีวิตอยู่ไป
คนบาปของเผ่าลายโลหิตพวกนี้ ผู้ซึ่งทำให้ท่านล่าช้า และทำให้ท่านทำงานหนักเพื่อสอนวิธีทำดี แม้แต่ทำให้ท่านทำงานหนักเพื่อซ้อมพวกเขา ค่าแรง ค่าสอน และความเสียหายทางศีลธรรม แค่เรือเหาะไม่พอ องค์ชาย ข้าคิดว่ามีผู้คนมากมายทั่วอาณาจักรปีศาจศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการความช่วยเหลือ มันไม่ใช่ถ้วยรางวัล มันคือการบริจาค
จงหยางหมิง เจ้ารู้แจ้ง และเส้นทางของข้าไม่ได้เดียวดาย หวังไค ควบคุมเรือเหาะกลับไปยังหุบเขาชิงหยาน แล้วไปเอาหมูชิงหยาน และกลับไปยังวังขององค์ชาย
ได้ค่ะนายท่าน
คนของพระเจ้าผู้ซึ่งต้องการหนึ่งลมหายใจเพื่อเก็บกวาดสนามรบ เจ้าทำงานหนักก่อนหน้านี้ ข้าจะไปเอาหมูชิงหยาน แล้วเจ้าสามารถปรุงมันเพื่อบำรุงร่างกายข้า
ได้องค์ชาย ไม่มีปัญหา เมื่อใดก็ตามที่ข้าฟังผิดคำ ข้าอาจถูกย้าย
นายท่าน เรามาถึงแล้ว
เมื่อถึงเวลา ให้ผู้คนปรับแต่งเรือเหาะนี่ สามารถใช้เป็นพาหนะในการขนส่งได้ มันดีที่เจอผู้คนจากตระกูลลายโลหิต ให้พวกเขาชดเชยเราสำหรับการสูญเสียที่เราสมควรได้รับ
นายท่าน หลงฉิวไปฉิงกำลังใกล้เข้ามา
แค่เข้าไปใกล้ๆ มีเรื่องอะไร ข้าบินเร็วเกินไปเมื่อกี้ ตีความผิดงั้นหรอ เสี่ยวเทียนกับจงหยางหมิงอยู่ในเรือเหาะได้ยังไง ไม่แน่ใจ มาดูกันอีกครั้ง เรือเหาะของข้า เงินของข้า การชดเชยของข้า เหมือนกับดอกไม้ไฟ โอ้ มันต้องไม่ใช่ธุระของข้า ข้าขอโทษ ข้าไม่รู้เหตุผล แต่ในตอนที่ข้าเห็นเรือเหาะนี่ โดยเฉพาะการได้เห็นเครื่องหมายของตระกูลลายโลหิต ร่างกายของข้าเคลื่อนไหวไปเอง ชดใช้ข้ามา ข้าไม่มีของมีค่าในตัวตอนนี้ และอยู่ในสภาวะความจำเสื่อม ดังนั้นมันยากที่จะจ่ายคืน ไม่งั้น จ่ายหนี้ด้วยร่างกายข้า เจ้าสามารถสั่งให้ข้าทำอะไรเพื่อเจ้าเป็นการชดเชย แต่ตัดสินจากสถานการณ์ปัจจุบัน มันดูเหมือนไม่มีอะไรที่เจ้าสามารถทำได้ ครั้งหน้าที่เจ้าสู้กับจักรพรรดินีทั้งสอง ได้เกิดความรุนแรงในครอบครัว ข้าสามารถปกป้องเจ้าได้ ไม่ไม่ เจ้าไม่สามารถพัวพันในเรื่องนี้ แล้วข้าควรทำอะไร เจ้าบอกว่า เมื่อกี้เจ้าเห็นรอยประทับบนเรือเหาะ แล้วเจ้าลงมือโดยจิตใต้สำนึก ซึ่งหมายความว่าคนกลุ่มนั้นกำลังมาหาเจ้า หรือพูดได้ว่าเขามาจัดการกับเจ้าโดยผิวเผิน แต่ในความเป็นจริง เขาคงจงใจเก็บเจ้าไว้ข้างกายข้า และหาข้ออ้างเพื่อจัดการกับข้า มันเป็นไปได้ บางทีในตอนที่ข้ากระแทกเจ้าในตอนแรก มันเป็นเพราะพวกเขาวางแผนในความมืด ตอนนี้ตราบเท่าที่เจ้าฟื้นความทรงจำได้ หาบ้านของเจ้า เจ้าสามารถชดใช้ข้าด้วยเรือเหาะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เจ้าเพิ่งพูดว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นแค่บอกเจ้าใช่ไหม
ใช่ เจ้าสามารถทำอะไรก็ตามที่เจ้าต้องการ
ข้าได้ยินมาว่าความแออัดช่วยให้สมองคิดได้ และสำหรับความจำเสื่อม วิธีแก้ปัญหาที่พบบ่อยที่สุดคือ
ข้าต้องนอนตามลำพังกับพี่เสี่ยว นั่นเสียงอะไร เอ๊ะ สถานการณ์เป็นอย่างไร ความถี่นี่คงที่จริงๆ มันยังสามารถชนเข้ากับหัวของพี่เสี่ยวอย่างต่อเนื่อง น่าสนใจมาก นี่คืออะไร วิธีการบ่มเพาะพิเศษหรอ สมองของเจ้ามีปัญหางั้นหรอ อะไรน่าสนใจ สิ่งสำคัญคือต้องช่วยนางก่อน
หืม พวกเจ้ากลับมาแล้ว
พี่เสี่ยว ท่านกำลังบ่มเพาะอยู่หรอ ถ้าอย่างนั้นแขวนข้าไว้ข้างบนแล้วตีข้าด้วย
เจ้ากำลังพูดเรื่องเหลวไหลอะไร วิธีการบ่มเพาะนี่มาจากไหน แขวนผู้คนไว้ข้างบนแล้วทุบตีพวกเขา
ถ้าอย่างนั้นท่าน เดชะบุญ นางไม่เป็นไร เจ้าไม่ควรคิดถึงการใช้วิธีนี้เพื่อช่วยนางฟื้นความทรงจำ
นี่ไม่ใช่วิธีที่ดีหรอ ข้าแน่ใจว่านางจำได้บางส่วนอย่างแน่นอน ข้าจำอะไรไม่ได้เลยนอกเหนือจากความเจ็บปวด เป็นไปได้ยังไง มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้น ข้าจำได้หากข้าสูญเสียความทรงจำ ดูเหมือนข้าสามารถฟื้นคืนความทรงจำโดยการตีเข้าที่หัว
เจ้าไปรู้จักวิธีนี้มาจากที่ไหน
ข้าเคยอ่านตำราในตอนที่ข้ากำลังผ่อนคลายในบ้านเกิด พูดถึงการโดนไฟดูดโดยบังเอิญ ดูเหมือนเป็นวิธีแก้ปัญหา หลงฉิวไปฉิง เจ้าสามารถควบคุมสายฟ้าให้ผ่าตัวเองได้ไหม ข้าสามารถลองได้ ถ้าอย่างนั้น ก่อนอื่นเลย มารีบทานอาหารเย็นกันเถอะ จงหยางหมิงต้องเตรียมอาหารเย็นไว้แล้ว ภรรยาโกรธน่ากลัวจริงๆ
ตัดสินใจ เสี่ยวหลางชอบป่วนไปทั่ว ช่างมัน เจ้าจะทำอะไรก็ตามที่เขาพูด ตราบใดที่มีวิธีฟื้นความทรงจำของข้า ข้าเต็มใจลอง ใช่แล้ว ใช่แล้ว เจ้าเคร่งเครียดเกินไป จือหมั่นโถ ดังคำกล่าวที่ว่า สิ่งที่เจ้ากินทำให้เจ้าสุขภาพดี อย่าแม้แต่คิดเกี่ยวกับการมอบความคิดโง่ๆให้หลงฉิวไปฉิง แล้วเจ้ากินอะไรเพื่อทำให้หน้าอกใหญ่ พูดอีกทีสิ ว่ายังไง อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนข้าจะจำบางอย่างได้ ท่านสำคัญมากจักรพรรดินีหลัว ข้าหวังว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่านคนเดียว มีอะไรอีกไหม ข้าจำไม่ได้ รอให้ข้าเห็นวิญญาณมังกรของข้า มันเริ่มดีขึ้นจริงๆ มันได้ผลจริงๆ มาทำมันอีกครั้ง ทำไมจือรัวหยานไม่เห็นด้วยกับข้า วิธีการของพี่เสี่ยวดีมาก ให้เขาลองทำมัน ทำมันอีกรอบเถอะ เข้าใจแล้ว ข้าไม่เห็นด้วย ทำไมล่ะ เจ้าไม่ชอบมันหรอ มา ข้าไม่กลัวเจ้า หมดไห พวกนางชอบการดื่มมาก วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ